ชีวิตอาหลอง ภักดีวิจิตร วัย เก้าสิบเอ็ด ปี อายุไม่ใช่อุปสรรคจริงๆสำหรับความรักต่างวัยของอาหลอง ฉลอง ภักดีวิจิตร ได้ใช้ชีวิตอายุรักห่างภรรยาใหม่ สี่สิบห้า ปี พร้อมเคลียร์ปมทะเลาะลูกๆ เนื่องจากไม่พอใจกับพ่อแต่งงานใหม่ อาหลองผู้กำกับมือทองสายบู๊ ที่ในตอนนี้อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วประกาศแต่งงานรอบสองสายฟ้าแลบกับสาวนอกวงการ เล็กพิมสุภักดิ์อินทรีย์ ที่มีอายุน้อยกว่าผู้กำกับชื่อดังถึง สี่สิบห้า ปี แถมเพิ่งเสียคู่ชีวิตไปได้ไม่นาน จนมีข่าวลือหนาหูว่าภรรยาใหม่แต่งงานเพราะเงินหรือเปล่าค่ะ อีกทั้งกอล์ฟกัน ภักดีวิจิตร ลูกชายได้โพสต์ข้อความในเชิงไม่พอใจกับการแต่งงานของพ่ออีกด้วย หากพูดถึงเรื่องละครอังกอร์ หลายคนคงจะคิดถึงกอล์ฟกัน ภักดีวิจิตร เพราะเขาคือสีสันของเรื่อง อีกทั้งฉากของนักปิ้งไก่ในตำนาน ที่ทำให้หลายคนนั้นจดจำได้เป็นอย่างดี ไม่ลงรอยกับภรรยาใหม่ของคุณพ่อ โดยกอล์ฟได้เล่าว่ามันคือมันไม่ได้ลงรอยขนาดนั้น แต่ว่าหัวอกของคนเป็นลูก ซึ่งในตอนนั้นคุณแม่เพิ่งเสียด้วย และเราก็เสียใจ ไม่นานคุณพ่อก็แต่งงานใหม่ก็เลยรู้สึกแบบว่าไม่พอใจ โมโห โกรธ